Just me and you.
เอาละครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมด้วยนะครับสู่ช่อง St Pasuthorn ในวันนี้ผมก็จะมาทำการReaction คลิปหนึ่งนะครับที่อยู่ใน Facebook นะครับผมชื่อเขาตั้งแคปชั่นว่า อาหารคนจนคนรวยอิ่มเหมือนกันน่ารักมากครับซึ่งเป็น คลิปหนึ่งที่ผมไปเจอใน YouTube เนาะ ซึ่งผมเห็นว่าน่าสนใจดีก็เลยจะมา React ให้ทุกคนดูนะครับผม ก็จะเป็นไงก็ไปดูกันเลย อันนั้นคือน้ำมันใช่ไหมครับ เดี๋ยว โอเคอันนี้คือน้ำมันนะ เดี๋ยวทำไมเขาไม่ฉีกอ่ะ เอ้ยทำไมเขาไม่แกะถุงแล้วมาเทอ่ะแบบนี้มันก็ไอพลาสติกที่อันนี้มันก็ ละลายดิครับมันก็ติดเชื้อป่ะครับมันก็ทำให้มีสารเคมีป่ะ เอ้าเขาเทไปเลยอ่ะ เนี่ยวะเห็นปะเห็นสายๆป่ะเดี๋ยวผมซูมให้ อันนั้นน่ะมันคือ ของพลาสติกที่ละลายอ่ะ โอ้โห โอเคนะคะแล้วก็จะเทไข่ลงไป เขาเทไข่ลงไปแล้วครับดูเหมือนจะเป็นไข่ ดาวผสมไข่เจียว ตอกไข่เข้าไปเพิ่มครับผม อ่าฮะ สุกแล้วน่ะ เอาเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ไข่ไม่แตก เฮ้ย Amazing โอ้โห อันนี้คืออะไรครับเนี่ยมะเขือเทศปะ น่าจะใช่ครับน่าจะเป็นมะเขือเทศ โอเคนะคะแล้วก็จะคนโหดูน้ำมันนี่โคตรเยอะเลย น้ำมันเยอะมาก น่าจะทำกินกันเยอะอยู่นะครับ โอเคนะคะแล้วเราก็จะปิดฝาไว้นะคะแล้วรอมาเสร็จนะคะโอ้เสร็จแล้วค่ะ เป็นคล้ายๆเหมือนข้าวผัดไข่ ไม่มันคือไข่ อะไร เดี๋ยว แล้วเด็กเขาอมอะไรอยู่วะเนี่ยผมเพิ่งสังเกต ทำไมต้องโยนแรงด้วย
I'm fast as fuck, boy.
โยนทำไม โอเคครับเด็กมา แม่จับแล้วปุ๊บปะอ้าวแม่ปล่อยเฉย เป็นเหมือนไข่ เป็นไข่แต่น้ำนี่ไม่ใช่น้ำต้มจืดแน่นอนน่าจะเป็นน้ำมัน อันนี้เป็นหมูปิ้งครับผม เป็นอุ้ยมีถ่านด้วยนะนั่นน่ะ เฮ้ยใช่ปะเดี๋ยว น่ะเนี่ยสีขาวๆอ่ะมันคือขี้เถ้าปะ อ้าวแล้วทำไมแม่ส่งอ๋อลูกจับมันนั่นเอง เนี่ยขาวๆมันคือขี้เถ้าไม่ใช่หรอ น่าจะยกให้สูงๆหน่อยนะครับ โอเค ไม่น่ามีอะไรเนาะ หมูปิ้งอีละ โอเคค่ะน้ำมันโป้งเรียบร้อยสูตรเดิมเรียบร้อย แค่คุณเอาปากถุงมาแล้วก็ เทอย่างเงี้ยก็จบอะ โอเคครับไข่แล้วครับเมนูไข่ อันนี้น่าจะเป็น เส้นมาม่าครับผม โอเคค่ะแล้วก็มะเขือเทศ ทำไมต้องใส่มะเขือเทศอ่ะมันคืออะไรมันคือมะเขือเทศปะ หรือมันคือเนื้อ อ๋อแล้วก็เอามีผงมาม่าด้วยอ่ะ โอเค4 ซอง ไอ้3 ซอง เราก็จะคนให้มันเข้ากันนะคะ โอเคค่ะแล้วเราก็จะ ทิ้งมันเอาไว้นะคะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เขาเคาะทำไมอ่ะ มันจะเป็นอะไรสักอย่างนึง ก็เป็นเหมือนน้ำสตรอเบอรี่หรือเปล่า น่าจะเป็นน้ำสตรอเบอรี่เนาะ อันนี้โอ้โหอันนี้ดูแล้วดูหรูขึ้นมาละอันนี้ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ โอ้โหทำไมเพลงมันดังเลย โอ้โหเราก็จะผัดกุ้งกับ ผักนะคะ เราก็จะทำมันกินนะคะ อ่าฮะ ตั้งกระทะ เทน้ำมัน โอ้เยอะมากโอ้โหถ้าเมนูนี้เป็นเมนูผัดผมจะโกรธนะอ๋อโอเคครับเป็นทอดอันนั้นน่าจะเป็นกุ้งนะครับผมเป็นกุ้ง เทกุ้งลงไป ชุบ เฮ้ย เฮ้ย มันพอน้ำมันร้อนใช่ไหมเทไปปุ๊บแบบส้มเลยอ่ะกินได้เลยอ่ะ เฮ้ยกระทะต้องโคตรร้อน โห เสียงแล้ว อ๋อไอ้นี่คือไอเขาตัดเขาเรียบเรียงผิดหรือเปล่า <laughs> โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นถังของถังเมื่อกี้นะ เป็นน้ำแดงกับ น้ำเขียวเหรอมันคืออะไรอ่ะ มันคือน้ำแดงกับน้ำเขียวใช่ป่ะ โอเคเทไป โอ้โหเพลงเยอะมาก หลายเพลงจริง อันนี้เป็นน้ำเปล่าครับน่าจะน้ำเปล่า เป็นน้ำเปล่าแล้วก็เป็น น้ำตาลหรือเปล่า โอ้โหแล้วก็เอากระบวยมาคนครับผม ก็เป็นน้ำมันเมื่อกี้ที่เราได้เห็นไปนะ ซดเข้าไปอร่อย โอเคครับผมก็ แค่นี้แหละ ก็เขาก็ทำอาหารก็คนจนคนรวยก็กินเมนูนี้ก็อิ่มเหมือนกันนะครับผมก็เอาเป็นว่านะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน
Boy.
เอาเป็นว่านะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ